สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์กันนะครับ มอเตอร์ไซค์ ซื้อมา3 ปีละ แต่รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ รถวิ่งได้แค่ 3,134 กิโลเอง นะครับ นี่ระบบเกียร์ เกียร์ 4 เกียร์ 3 เกียร์ 2 เดี๋ยวเกียร์ 1ต้องขยับนิดนึง เกียร์ 1อันนี้เกียร์ว่างนะครับ นี่เกียร์ว่าง เรามาดูกันก่อนว่า แต่ละเกียร์เป็นยังไง นี่นะครับ เข้าเกียร์ 1เดินหน้า ติด ถอยหลัง ก็ติด ถอยหลังไม่ได้นะครับ ทำไมเกียร์ 1ถอยหลังไม่ได้ปกติถอยได้ไม่ใช่เหรอ อ่ะเกียร์ 2สิ นี่นะครับเกียร์ 2ก็ถอยหลังไม่ได้ นี่ครับดูล้อนะครับเนี่ย ถอยไม่ได้ มันเป็นอะไรครับเนี่ย เกียร์ 3เดินหน้าติดพอเข้าใจ แต่ไอ้ถอยหลังติดนี่นะครับ มันเป็นยังไงเนี่ย ฮะ เดี๋ยวเราลองดึงนะ นี่ครับ เนี่ย ถอยหลังไม่ได้นะครับถ้าคาเกียร์อยู่ เดี๋ยวเราลองที่เกียร์ 4นะ เดินหน้าเป็นเรื่องปกติ อ้าวถอยหลัง คือรถคันนี้ มันแปลกตรงที่มันคาเกียร์แล้วมันถอยหลังไม่ได้เนี่ยครับ เนี่ย 3,000 โลเอง เอ้า 3,000 โล ดูสิทำไง ลองเข้าเกียร์ว่างสิ เกียร์ว่างก็พอไหว พอได้ นี่นะ เห็นเมื่อไหร่ที่คุณเข้าเกียร์ 1ปุ๊บ คุณจะดันถอยหลังไม่ได้เลย นี่ครับ ไม่ไปเลย นี่นะ มาดูนะครับนี่ครับล้อหลังติด จะเอายังไงดีเนี่ย 3,000 โลเอง เจ้าของยี่ห้อตอบหน่อย ต้องแก้ไขไงครับ โอเค